การที่เครื่องยนต์ ISUZU d-max สตาร์ทไม่ติดนั้นเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นที่อยู่ด้านหน้าของเครื่องยนต์นั้นก็มีส่วนทำให้เครื่องยนต์นั้นสตาร์ทไม่ติดได้ เนื่องจากว่าเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นและเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนั้นจะทำงานคู่กัน และมีความสัมพันธ์กับระบบจุดระเบิดของเซ็นเซอร์ตัวอื่นๆในกรณีที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ชำรุดเสียหาย รูปไฟเครื่องยนต์จะขึ้น การขึ้นสัญลักษณ์ของรูปเตือนเครื่องยนต์ที่หน้าปัดนั้น หรือบางครั้งก็สตาร์ทติดยาก แล้วอีกสักระยะหนึ่งสตาร์ทไม่ติดเลย อาจจะสตาร์ทไม่ติดที่ปั๊มน้ำมัน หรือสตาร์ทไม่ติดที่บ้าน นั่นคืออาการเสียของมันเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นตัวนี้ บางครั้งถ้าเราซื้อตัวใหม่มา เครื่องยนต์นั้นยังสตาร์ทติด แต่รูปไฟเครื่องยนต์นั้นยังโชว์เป็นไปได้แนะนำให้ซื้อของแท้ เพราะว่าของแท้นั้นสตาร์ทติดไฟรูปเครื่องยนต์นั้นสามารถดับได้ แต่ของเทียมเครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดได้ แต่ไฟรูปเครื่องยนต์นั้นอาจจะขึ้น และเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงก็เช่นกัน วิธีการตรวจสอบก็คือให้ท่านดึงปลั๊กตัวนี้ออก เมื่อทำการเปิดสวิตช์กุญแจจะมีกระแสไฟฟ้ามาที่นี่ 5 โวลต์ ความแตกต่างของอาการเสียระหว่างเซ็นเซอร์หน้าเครื่อง หรือเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นตัวนี้ ในกรณีที่เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเสีย เข็มวัดรอบนั้นจะไม่กระดิกขณะที่ท่านทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่ถ้าเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นเสีย เข็มวัดรอบของเครื่องยนต์นั้นยังคงกระดิกในขณะที่ท่านนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ยังไม่ติด นั่นคือความแตกต่าง เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ ISUZU นั้นจะมีตัวมอเตอร์สตาร์ทขวางกั้นอยู่ เมื่อเราทำการถอดมอเตอร์สตาร์ทออก เราจึงสามารถที่จะมองเห็นได้ก็คือเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าฟันเฟือง ซึ่งจะทำงานคู่กันกับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง ติดตั้งไว้ในเครื่องยนต์ ก็คือจะติดตั้งไว้กับเพลาข้อเหวี่ยง เมื่อเพลาข้อเหวี่ยงนั้นหมุน ฟันเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนตามพร้อมกัน หน้าที่ของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงก็คือ ตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงนั้นอยู่ในตำแหน่งสูงสุด พร้อมที่จะเกิดการจุดระเบิดในตำแหน่งสูบที่ 1 นั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟันเฟืองตัวนี้หัก การหักอาจจะหักเพียงซี่เดียว เครื่องยนต์ก็ไม่สามารถที่จะทำการติดได้ หรือเครื่องยนต์ไม่สามารถที่เกิดการจุดระเบิดได้ ที่การตรวจสอบให้อีกหนึ่งคนหมุนเพลาข้อเหวี่ยงด้านหน้า แล้วอีกหนึ่งคนก็ไฟฉายส่องอยู่ด้านใน การส่องอาจจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นวิธีการช่วยก็คืออาจจะเอากระจกมาแนบแล้วส่องดู แล้วหมุนไปเรื่อยๆ สังเกตดูซี่เหล่านี้มันจะไม่หัก มันจะต้องอยู่ครบทุกซี่ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่ง จากจุดนี้มาหาจุดนี้จะเป็นช่องว่าง การทำงานของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนั้นจะทำงานคู่กันกับเฟืองตัวนี้ และเซ็นเซอร์ตัวนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้มีความชำรุดเสียหาย อาการของมันคือสตาร์ทไม่ติด และอีกอันหนึ่งก็คือที่สังเกตก็คือเวลาท่านสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นหน้าปัดความเร็วรอบแล้วจะไม่ขึ้น ซึ่งปกติถ้าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงใช้งานได้ เวลาท่านสตาร์ทไม่ติด เข็มวัดรอบจะต้องกระดิกได้ แต่ถ้าไม่กระดิกก็คือสันนิษฐานว่าสายอาจจะขาด หรือให้ท่านตรวจสอบที่ฟิวส์จุดระเบิด ว่าไฟไปเลี้ยงกล่องหรือไม่ การที่เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนั้นสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุเชื้อเพลิง จุดนี้ก็จะเป็น ACV valve ACV valve บางทีกระแสไฟฟ้าไหลมาขณะทำงานสตาร์ทแต่ ACV valve นั้นเสียคือไม่เปิดทางให้น้ำมันไหลเข้าไปในตัวปั๊ม การสตาร์ทจึงไม่ติด เครื่องยนต์ ISUZU d-max นั้นเมื่อท่านเปิดสวิตช์กุญแจรีเลย์สวิตช์ควบคุมตัวนี้ของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำงาน ถ้าน้ำมันยังไม่มา อีกกรณีหนึ่งนั้นให้ท่านก้มไปที่ใต้ท้องรถ แล้วก็คลายหางปลาที่อยู่ใต้กรองน้ำมันโซล่าออก
ใต้กรองน้ำมันโซล่านั้นก็จะมีหางปลา ให้ทำการคลายออกมาแล้วไปเปิดสวิตช์กุญแจ ถ้าน้ำมันมาปกตินั้น น้ำมันจะไหลออก
ถ้ามันทำงานแล้วน้ำมันยังไม่มา อาจจะมีหนูกัดสายใต้ท้องรถ เพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ใต้รถ และยังมีสายไฟอยู่ใต้ท้องรถด้วย ก่อนที่จะเข้าสู่ถังน้ำมันสายอาจจะขาด และในขณะเดียวกันเมื่อท่านเปิดสวิตช์กุญแจรีเลย์ตัวนี้จะต้อง สะเทือนมือได้เวลาเราสัมผัส เพราะรีเลย์ตัวนี้ก็คือรีเลย์ ECM ในการควบคุมกระแสไฟไหลเข้ากล่อง ECU นั่นเอง เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟรูปเครื่องยนต์จะต้องขึ้น